ครับผม สวัสดีครับผมแสนสถานพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ สวัสดีกล่องแน่นั่น
สวัสดีค่ะ ดอกเหมยเพ็ญนภาสมสุขค่ะพี่น้อง
เห็นหยังอยู่นี่ใส่หูฟอกหูฟังเห็นหยังอยู่นี่
คุยกับผู้บ่าว อุ๊ยบ่แมนแกก่อนล่ำเพื่อที่จะทำการแสดงวันที่29ในฤดูกาลเอ้ย23ในฤดูกาลนี้
มือเปิดวงเจ้าของยังบ่รู้อีกอยู่ติ
เอาลูกอยู่ก็23กันยา65อยู่บ้านขวาค่ะเทศบาลตำบลบ้านขวาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะพี่น้องพันยุ่งตัวนี้ไหม
ครับผมฝากไว้นะเด้อครับผมเปิดฤดูกาลดอกเหมยนะครับ วันที่ 23 กันยายนนี้นะครับ อยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านค้อนะครับผมเต็มวงเต็มโชว์แท้แน่นอนนะครับผม
แม่นค่ะรูปแบบการแสดงบ่ซ้ำไผ
ครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ย ข่อยมีคำถามในใจของข่อยเนี่ย
อืม
ที่สิมาถามเจ้า
อ่า
คำถามในใจที่จะมาถาม
ว่า เป็นคำถามในใจเจ้าของ
บ่ แม่นบ่เกี่ยวกับ FC บ่ได้เกี่ยวหยังบ่ได้ไปโพสต์ว่าผู้ใดมีคำถามหยังสิถามแสนสถานกับดอกเหมยบ่เกี่ยว
บ่ได้เกี่ยว เออ
เป็นคำถามของข่อยเอง
อืม
สิมาถามเจ้า แล้วเจ้ามีคำถามหยังสิถามข่อยบ่
มีข่อยก็มีบ่กี่ข้อดอกแต่ว่าให้เจ้าถามก่อน อันนี้เป็นคำถามในใจที่แบบว่า ครบรอบ2 ปีของเราที่ผ่านมาก็ คือแบบว่า
Yes sir
เฮ็ดจั่งเฮาจั่งสามารถประคับประคองความรักมาได้ซะซุมื้อนี้จั่งซี้แม่นบ่เออโอเค
แม่น
เอาแต่ถามก่อน
ก็คือว่า เจ้า คือได้มาฮักคนจั่งข่อย คำถามแรกของข่อยเด้อนี่ เจ้าเป็นหยังคือได้มาฮัก ข่อยแหม ที่ได้มาตกหลุมรัก คือได้มาตกหลุมฮักข่อย ขับรถไปทางใด
ก็คือข้อแรกเลยก็คือเจ้าเป็นคนที่แบบว่าโตใหญ่อบอุ่นแล้วก็ยามอยู่นำก็มั่นใจว่าเขาปกป้องเราได้อิหยังจั่งซี้นะอันที่สองก็เป็นคนฟีลบ่ขี้ถี่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อิหยังจั่งซี้นะ
อืม
แล้วก็อันที่สามก็คือเป็นตัวของตัวเอง
อืม
อยู่นำแล้วก็ได้หัวอยู่ตลอด
อืม
ถึงแม้ว่าหน้าเจ้ามันสิคือไดโนเสาร์เป่าแคนแต่ว่า บทสรุปแล้วก็คือเจ้าก็อบอุ่นกับข้อยตลอดจั่งซี้นะ
อืม
มีอีกบ่
อืม
มีอีกไหม
มีอยู่
อ่ะถามมา
หลายคำถามแฮงสำหรับข่อยเอาข่อยสิถามคำถามอีกคำถามหนึ่งก่อน
อับ เออ ถามมาอีก
เป็นหยังมื้อแรกที่เฮาพ้อกันเจ้า คือบ่พาข่อยมาเรือนเออเจ้าคือพาข่อยเข้าโรงแรมเลย
<laughs> มื้อนั้นข้อยเมาแหมเข้าใจบ่
โอ้
เมาแล้วมันเป็นฟีลที่แบบว่า อ่า
ข่อยอยากมาส่งเจ้าเรือนเดะ
เออพอเจ้าถามข่อยแม่นบ่
อืม
พอเจ้าถามข่อยปุ๊บเจ้าถามข่อยว่า เออ พี่ดอกเหมยบ้านไปทางไหนครับแม่นบ่พอถามปุ๊บข่อยง่วงเงี้ยคือข่อยเมาแรงข่อยเลี้ยวขึ้นไปเอ้ยป้ายโรงแรมข่อยนึกว่าป้ายหมู่บ้าน
อืม อืม
<laughs> ข้อยก็เลยบอกข้อยนึกป้ายมันว่างเลยอ่านข้อยก็เลยบอกเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวจั่งซี้นะว่ามันไปตามป้ายพอดีลูกศรบอกเลี้ยว
อืม เอาเป็นคิวเจ้าถามข่อยเนี่ย
อ่ะสำหรับข้อยเป็นคำถามที่ทุกคนมักถามแต่ว่ามันก็เป็นคำถามที่อยู่ในใจข้อยคือกัน
อืม
ข้อยสิถามเจ้าว่า ยามใดเจ้าสิแบบว่าเซาเจ้าชู้
โอ้ยยุ่งอื้อหือ
ยามใดเจ้าสิแบบเซาเจ้าชู้
ยามใดข่อยสิเซาเจ้าชู้
แม่น รักเดียวใจเดียวแล้วก็แบบว่าเซาเฮ็ดสายหูสายตาใส่ผู้แสผู้สาวอิหยังซี้นะยามใด
หือ ก็ข่อยตั้งแต่ข่อยคบกับเจ้ามานี่ข่อยเลิกเลย ข่อยบ่เคยคิดสิคุยกับไผเลยเหมย เจ้าเห็นข่อยคุยกับไผบ่
เลิกแบบเด็ดขาดเลย
เด็ดขาดบ่เคยสิคิดสิอยากจะคุยกับไผบ่เคยอยากสิคบกับไผ คือฮักเดียวใจเดียวครับ
มีแต่ข้อยแค่คนเดียว
แม่น
บ่คิดสิมีผู้ใดเลย
บ่
ถึงแม้ว่าคนอื่นสิถามมาว่าแสนสะท้านมีเมียน้อยกี่คนนู่นนี่นั่นก็เป็นคำถามที่แบบว่าซื่อๆอยู่บ่ได้คิดหยัง
เขามาเว้าเล่นไง
อื
อืม
ม
เพราะข่อยมักเว้าว่าอยากมีเมียน้อยจั่งซั้นจั่งซี้คือมันเป็นคำเว้าเล่นใน คือว่าในคลิปในหยังของข่อยใน YouTube ในหยัง ต่างๆ เอ้า ผู้ใดโทรมาอีกเอาเบิ่งดูนะ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีจ้าแม่นไอ้แสนบ่น้อ
แม่นครับ
อันไอ้แสนจ้าว่าสิไปสะเดาะเคราะห์นำแหม่จ้าว่างบ่จ้า
ว่าสิมาสะเดาะเคราะห์นำ
แม่นจ้า รอบก่อนน่ะหมานแฮงเทิงเงินเทิงทองหมานอีหลีอ้ายว่าสิไปซักหม้องเก่าแหม่จ้า
อ้าว มันดีปานนั้นติเดี๋ยวนี้
มันดีอีหลีจ้ามื้อนี้ว่างบ่น้อหนูอยากซักมื้อนี้เลย
อยากสักมื้อนี้เลย
แม่นจ้า ซักแบบงามๆคือเก่าแหม่จ้า
โอ้มื้อนี้อ้ายบ่ว่างแล้วมื้อนี้อ้ายบ่ว่างครับมื้อหลังก็ได้เนาะเดี๋ยวอ้ายสิติดต่อกลับไปเนาะ
เสียดายแท้น้อ
มื้อหลังมื้อหลัง
โอเคจ้าโอเคจ้า
ครับครับครับผม โอ้ ลูกศิษย์
มีลูกศิษย์อีก
ครับ ไปดูดวงให้เขา ก็เลยเขาว่าดวงบ่ดีก็เลยสะเดาะเคราะห์ให้เขา
ผลปรากฏออกมาว่า
ก็นี่เดี๋ยวเขาว่าเงินทองไหลมาเทมาอยู่นี่เด้ ดีบ่ซั่น ก็ที่นี่ล่ะข่อยไปออกนอกบ้านไปหาหงอกหาเงินกันนี่ล่ะไปรับดูดวงรับสะเดาะเคราะห์ให้เขานี่ล่ะ
มีฮอดลูกศอกลูกศิษย์พุ่นติ
เอาก็มีแล้วเนาะ
ของแท้ติ
เอาก็ของแท้ล่ะครับ
<sighs> สุดยอดแท้เนาะผัวกูเนาะ
มีคำถามหยังสิถามข่อยอีกบ่
มีอีก คำถามนี้เป็นคำถามที่
อ้าว
เดี๋ยวจะฝ่ารับ เป็นคำถามที่เจ้าคือว่าปิดไปก่อนเดี๋ยวนี้
จะปิดไว้ก่อน
ยามใดเจ้าสิเศร้ากินเหล้ากินยา
ฮะ
ยาม ไปโทรมาดูเด้ยามใดเจ้าสิเศร้ากินเหล้ากินยาเจ้า
หืม
ยามหลับตาข่อยมีคนบอกฟังว่าเคยเห็นเจ้ากินเบียร์
บ่เคยข่อยบ่ยุ่ง ไปงานนำเจ้าเจ้าเคยเห็นข่อยยุ่งกับเหล้ากับเบียร์กับยาอยู่บ่
น่ะคือโทรมาหลายเที่ยเท่านั้นรับสายเถอะแม่ผู้ใดอีกลูกศิษย์ลูกหาทางไหนอีก
หืม
คือว่าบอกเขาว่าอัดคลิปอยู่จังคนจังโทรมา
คนเก่า ก็ ก็บ่เป็นหยังอันนั้นแล้วไป
บ่ว่าสิเป็นลับหลังหรือต่อหน้า
อืมบ่เคย
เจ้าก็บ่เคยกิน
บ่เคย บ่เคยยุ่ง
แค่ภาพลักษณ์มันออกมาสภาพคือยังคนเมาซื่อแต่ว่าปกติแล้ว
อยู่ไสอยู่ไส
เจ้าแหม
ภาพลักษณ์อยู่ไส
เอาเวลาเจ้าเว้าจั่งซี้ลางคนก็ว่าเจ้าเมาอิหยัง
ผู้ใดเมา
เจ้า
ผู้ใดว่า ผู้ใดว่าข่อยกินเหล้ากินเบียร์อิหยัง บ่มีบ่เคย อืม
โทรมาอีกแล้ว
แม่นหยังอีก ฮัลโหล
ครับแม่นเบอร์ไอ้แสนบ่ครับนี่
เอาก็เบอร์อ้ายนี่ล่ะว่าจั่งใด
ผมว่าสิชวนกินเหล้าอ้ายอยู่ไสนี่
โอ้ยอ้าย เลิกเหล้าเลิกเบียร์แต่โดนแล้ว
เอาสิเลิกเอาเลิกเสียหยังเมื่อไปตะวันแดงแล้วเจ้ายังหอบเหล้ามาประมาณมาชวนเจ้ากินเหล้ากับต้มไก่มาต้มไก่ไปหาตัวบักไงหนึง
โอ้ยมื้อนี้คือสิบ่ว่างดอกอ้ายเลิกแล้ว
โอ้ เสียดายจังว่าบ่การนี้เขายากออกยากเด้
ห่วยมันเข้ายากก็ออกง่ายคือกันล่ะ เอาอัดคลิปกับเมียอยู่โอ้ยเนาะมันก็โทรมาได้จังหวะเนาะอืม
ครับได้
มีหยังสิถามอีกบ่ ฮะ
มีอีกหนึ่งคำถาม
คำถามหยังอีก
เงินข่อยมันเสียดูดูแต่ละร้อย200 300 บ่เสียหลายดอกเสียทีละ100
เหมย
200 300นี่แหละยุ่งสิ
ที่เจ้าเว้าอยู่นี่ที่เจ้าสิว่าข่อยลักเงินเจ้า
เอาก็ท่านได้ว่าดิ ก็ท่านได้เว้าว่าเจ้าลักเงินข่อยเด้
เอา
ข่อยแค่จมว่าเงินข่อยมันเสียซื่อๆ
คือมันเป็นคำถามแล้วเจ้าสิมาถามหยังว่าเงินเจ้าหายต่อหน้าอันนี้
ข่อยแค่จมกับเจ้าของว่าเงินข่อยเสียดูซื่อๆข่อยก็เลยอยากหัวมันเสียไปไสซะเด้
เอา
ข่อยท่านได้ว่าเจ้าลักเลยเด้
บ่ทันได้ว่าข่อยลักแล้วเจ้าสิเอามาใส่ในคำถามเฮ็ดหยังข่อยบ่ได้เป็นคนเอา
ข่อยได้เว้าไป ได้เว้าแล้วติโม่พี่เหมยได้เว้าไป
ยืนยันตรงนี้ว่า
ยังเลยค่ะ
เออ
ไม่เคยขโมยเงิน จบ เจ้าให้ข่อยมื้อละ50บาทข่อยใช้ให้มื้อละ50บาทนอกนั้นข่อย ออกไปหา สะเดาะเคราะห์สะเดาะคงเบิ่งดอกเบิ่งดวงเอา
บ่เคยลัก
บ่เคยลัก จบไปคลิป จบแล้วก็สิไปบ่มีคำถามสิถามอีกดอก
อีหยังนี่
อือหือ
ฮะ อีหยังนี่
อืม
อีหยัง
ฮะ
ฮะ
แบ่งกาโมตัวนี้เหมย
สามคำถาม เฮ้ยนิสัยคนนี่เนาะ มันซึมบ่แก้บ่ได้แต่ไหมฮะ มันซึมบ่แก้บ่ได้แท้ไหม